ฮ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแก้ปัญหาที่แบบหลายๆคนแบบหาไม่ได้จริงๆอะค่ะ คือก็จะมาบอกนะคะ แบบละเอียดนะ กดไปโรงเรียนฟรีเลยค่ะ โอเค เข้าไป โอเคค่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็ตรง Give Gem เลยนะคะ กลัวพูดผิดอีกหนึ่งรอบนะ โอเค ตรงนี้เลยค่ะ ขยายให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ พอเข้ามาแล้วค่ะ ก็เลือกอันที่ นั่นแหละก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่กินพื้นที่ นะคะ ตรงจุดนี้หรือเปล่าที่ทุกคนงงอะค่ะ ให้ทุกคนกดเข้าไป เห็นไหม คือแบบเขาให้ทำตามเลเวลนะคะ แต่ของเราอะคือมันไม่มีเลเวลเว้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าตอนไหนนะคะ แล้วเราก็ต้องกดไปตรงเนี้ยค่ะ โอเคค่ะ พอมาหน้านี้แล้วก็กดติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่นนะคะ จนกว่ามันจะให้ได้เลเวลที่เราต้องการนั่นเอง บาย